หมู่บ้านมัตตานา มอเทนอในตุรกีเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทของประเทศตุรกีแม้ว่าข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้อาจจะไม่ได้มีบันทึกอย่างกว้างขวางแต่หมู่บ้านเล็กๆในตุรกีโดยทั่วไปมักจะมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลากหลายและน่าสนใจ ซึ่งสามารถสรุปเป็นประวัติย่อของหมู่บ้านเล็กๆในตุรกีได้ดังนี้ 1. ประวัติศาสตร์และการก่อตั้ง หมู่บ้านเล็กๆในตุรกีมักมีประวัติศาสตร์ยาวนานโดยอาจก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยโบราณบางหมู่บ้านอาจเป็นชุมชนเกษตรกรรมที่สำคัญ หรือสถานที่พักอาศัยของชนเผ่าต่างๆในอดีต 2. วัฒนธรรมและประเพณี หมู่บ้านเหล่านี้มักมีวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เช่นการเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆ การเต้นรำพื้นบ้าน การร้องเพลง และการทำอาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติพิเศษ 3. เศรษฐกิจและการดำรงชีวิต ชาวบ้านในหมู่บ้านมักมีการดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายอาชีพหลักมักเกี่ยวข้องกับการเกษตรการเลี้ยงสัตว์ และหัตถกรรมพื้นบ้าน 4. การท่องเที่ยว ในยุคปัจจุบันหมู่บ้านเล็กๆ ในตุรกีเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่นทำให้บางหมู่บ้านมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว เช่นโฮมสเตย์ร้านอาหาร และการจัดกิจกรรมท่องเที่ยว แม้ว่าข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับหมู่บ้านมัตตาน่าอาจจะหายากแต่โดยทั่วไปแล้วหมู่บ้านเล็กๆ ในตุรกีมักมีประวัติศาสตร์ ยาวนานและมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ตุรกีเองเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งทางธรรมชาติเช่นภูเขาทะเลสาบ และชายฝั่งที่งดงามรวมถึงเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่หลากหลายการเดินทางไปเยี่ยมชมหมู่บ้านเช่นมัตตานา จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และความงดงามของธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์อยู่หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ เช่นการเดินทางหรือสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงอาจต้องค้นคว้าเพิ่มเติม หรือสอบถามจากแหล่งข้อมูลท่องเที่ยวในตุรกี